สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมารีวิว กล่องสเก็ตบอร์ดนะคะ ซึ่งหนูยังไม่ได้แกะ ตอนนี้หนูก็คือวุ่นวายกับน้องหมามาก แต่ว่า วันนี้หนูก็รีวิวก่อนนะคะ ว้าว อืมซึ่งสเก็ตบอร์ดเพื่อนๆทายเอานะ ว่า มันจะเป็นสีอะไร เฉลยหลังกันค่ะ ได้แดง สีชมพูค่ะ ซึ่งมันจะมีที่เกาะเท้าอยู่แล้วนะคะ ถ้ามันอยากให้เลยตรงจุดนี้นะคะ ถ้าเลยนะมันจะ ไม่เป็นแต่ ต้องเหยียบแบบนี้ เหยียบให้มันเห็นสองรูแบบนี้นะคะ ซึ่ง วันนี้ก็จะ มา โอ้ ซึ่งลายของเรานั้นคือลายอะไร ทุกคนดูนะ แต่ ลายโพนี่ โอ้สเก็ตบอร์ดหนักมากเลย
<laughs> อันนี้คุณปู่ซื้อให้นะ
อันนี้คุณปู่ซื้อให้ค่ะ
อ่าขอบคุณคุณปู่ด้วย
ขอบคุณค่ะ มีน้ำ
ชอบไหม
มีน้ำมันด้วยอ่ะ
เหรอ ชอบไหมอ่ะ
ชอบค่ะ
ไหนเอามาโชว์เอายกสูงๆสิลุกขึ้นแล้วยกให้ไหมให้ได้ไหมอ่ะ
นี่
โอ้ระวังมันล้มทับนะ <laughs> เอาลุกขึ้น
น้องหมาบ้าง
เออ โอเค โอ้สวยมากเลยชอบไหมอ่ะ
ชอบค่ะ
ขอบคุณคุณปู่ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็จะมา ลองเล่นกันดูนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สนุกมาก เพราะว่าถ้าสเก็ตบอร์ดนะมันเร็วมาก แต่ ตัวนี้ตัวนี้ปีนลงมา
อ้าวพอแล้วนะ
ไป พอแล้ว